สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Zone วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกยานเกราะรุ่นใหม่ Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando โดยเริ่มจากดีไซน์ภายนอกซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาจากรูปทรงคลาสสิกสู่แพลตฟอร์มยานเกราะยุคใหม่ที่พร้อมรบ ตัวรถมาพร้อมแผ่นเกราะคอมโพสิตเสริมความแข็งแกร่ง พื้นผิวทรงเหลี่ยมเพื่อลดการตรวจจับ กระจกกันกระสุนที่ได้รับการอัปเกรดและด้านหน้ารถที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มมุมปะทะและการป้องกัน รวมถึงยางรันแฟลตขนาดใหญ่ระบบช่วงล่างที่แข็งแรงขึ้นจุดติดตั้งอุปกรณ์แบบโมดูล่าและสถานีอาวุธควบคุมระยะไกลแบบโปรไฟล์ต่ำ ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูดุดันทันสมัยและเหมาะกับภารกิจทั้งในเมืองชายแดนและการเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วในภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ภายในห้องโดยสารของ V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ได้รับการออกแบบใหม่โดยเน้นความสบายของลูกเรือและการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ห้องขับขี่มาพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัล จอแสดงผลมัลติฟังก์ชันปุ่มควบคุมที่จัดวางตามหลักสรีรศาสตร์ และทัศนวิสัยที่ดีขึ้นผ่านระบบกล้องและเพริสโคป ส่วนพื้นที่สำหรับกำลังพลมีที่นั่งดูดซับแรงระเบิด ระบบปรับอากาศที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นฉนวนลดเสียงรบกวนและการจัดที่นั่งแบบปรับเปลี่ยนได้ รองรับภารกิจหลากหลายทั้งการบังคับบัญชา การลาดตระเวนหรือการแพทย์สนามช่วยลดความเหนื่อยล้าของกำลังพลในภารกิจระยะยาว ด้านสมรรถนะการทำงาน Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้แรงบิดสูงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูง ช่วยให้การเร่งความเร็วราบรื่นและควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือเส้นทางขรุขระอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ดีขึ้น ระบบเบรกที่พัฒนาใหม่และพวงมาลัยที่แม่นยำช่วยให้การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมีความมั่นคงและปลอดภัย เหมาะกับทั้งพื้นที่ป่าเขาชายฝั่งและเขตเมือง ในด้านความปลอดภัย V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นใหม่นี้ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน ด้วยการป้องกันกระสุนปืนและสะเก็ดระเบิดที่ดีขึ้น เกราะใต้ท้องรถเสริมความแข็งแรงเพื่อเพิ่มความต้านทานต่อทุ่นระเบิดและระเบิดแสวงเครื่อง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติทั้งในห้องเครื่องและห้องลูกเรือ รวมถึงระบบรับรู้สถานการณ์รอบคันด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งช่วยให้ตรวจจับภัยคุกคามได้รวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการตอบโต้และเอาตัวรอดในพื้นที่เสี่ยงสูง จุดขายที่โดดเด่นของ Thailand สองพันยี่สิบหก V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando คือการออกแบบแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธ ระบบสื่อสารและอุปกรณ์ตามภารกิจได้อย่างรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อกับระบบบริหารจัดการสนามรบยุคใหม่ของกองทัพไทย และเป็นการปรับปรุงแพลตฟอร์มเดิมให้ทันสมัยในต้นทุนที่คุ้มค่า ช่วยยืดอายุการใช้งานของยานเกราะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว พร้อมผสานเทคโนโลยีรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ในด้านราคา Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando ถูกวางตำแหน่งเป็นยานเกราะระดับกลาง โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้ง ระดับเกราะและระบบอาวุธที่เลือกใช้แต่โดยรวมยังคงมีความคุ้มค่ามากกว่ายานเกราะรุ่นใหม่ที่พัฒนาแบบทั้งระบบ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานภายในประเทศ การส่งออกและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ต้องการสมดุลระหว่างขีดความสามารถและงบประมาณ สรุปแล้ว Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando คือการปรับปรุงยานเกราะระดับตำนานให้ทันสมัยอย่างชาญฉลาด ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง ภายในที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ดีขึ้นระบบความปลอดภัยที่เหนือกว่าและความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง ทำให้ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์การปฏิบัติการทางทหารยุคใหม่ และสำหรับประเทศหรือหน่วยงานที่มองหายานเกราะที่เชื่อถือได้ พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยในงบประมาณที่เหมาะสม V หนึ่งร้อยห้าสิบ Commando รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ทรงพลังและพร้อมใช้งอ